บทที่6
บทที่6
โรงเรียน
โรงเรียน
ลูกช้าง
ลูกช้าง
รอโองอโรง
รอโองอโรง
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
ลออูกอล
ลูออูกอล
ก ชูอางอช้างไม่โทช้าง
ก ชออางอช้างไม้โทช้าง
โรงเรียนลูกช้าง
โรงเรียนลูกช้าง
รู้จักคำนำเรื่อง
รู้จักคำนำเรื่อง
แถว
แถว
ถอแอวอแถว
ถอแอวอแถว
เชือก
เชือก
ชอเอือกอเชือก
ชอเอือกอเชือก
กล้วย
กล้วย
กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย
กอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
หอมออูหมูไม่เอกหมู่
หอมออูหมูไม้เอกหมู่
บออานอบานไม่โทบ้าน
บออานอบานไม้โทบ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ควานช้าง
ควานช้าง
คอวออายอควาน
คอวออายอควาน
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ควานช้าง
ควานช้าง
วงกลม
วงกลม
วอโองอวง
วอโองอวง
กอลอโอมอกลม
กอลอโอมอกลม
วงกลม
วงกลม
ละ
ละ
ลออะละ
ลออะละ
กี่
กี่
กออีกีไม่เอกกี่
กออีกีไม้เอกกี่
ทำ
ทำ
ทออำทำ
ทออำทำ
ซ้ำ
ซ้ำ
ซออำซ้ำไม่โทซ้ำ
ซออำซ้ำไม้โทซ้ำ
ใช้
ใช้
ชอไอชัยไม่โทใช้
ชอไอชัยไม้โทใช้
เมื่อ
เมื่อ
มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ
มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ
ข้าง
ข้าง
ขออางอขางไม่โทข้าง
ขออางอขางไม้โทข้าง
ท้าย
ท้าย
ทออายอทายไม่โทท้าย
ทออายอทายไม้โทท้าย
กิน
กิน
กออินอกิน
กออินอกิน
ฝึก
ฝึก
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
ทุก
ทุก
ทออุกอทุก
ทออุกอทุก
จูง
จูง
จออูงอจูง
จออูงอจูง
ของ
ของ
ขอองอของ
ขอองอของ
คอย
คอย
คออยอคอย
คออยอคอย
จับ
จับ
จออะบอจับ
จออะบอจับ
จบ
จบ
จอโอบอจบ
จอโอบอจบ
ครั้ง
ครั้ง
คอรออะงอครังไม่โทครั้ง
คอรออะงอครังไม้โทครั้ง
หลาย
หลาย
หอลออายอหลาย
หอรออายอหลาย
วันนี้
วันนี
วอ้อะนอวัน
วออะนอวัน
นออีนีไม่โทนี้
นออีนีไม้โทนี้
วันนี้
วันนี้
ครูใหญ่
ครูใหญ่
คอรออูคร
คูอรออูครู
หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่
ครูใหญ่
ครูใหญ่
กำลังใจ
กำลังใจ
กออำกำ
กออำกำ
ลออะงอลัง
ลออะงอลัง
จอไอใจ
จอไอใจ
กำลังใจ
กำลังใจ